ส่อง สิบสอง ภาพโบว์ เมลดาเซ็กซี่เต็มพิกัด เพราะอาเล็ก ธีรเดชนั้นสแกนแล้วว่าผ่านทุกรูป เป็นนักแสดงนักร้องและนางแบบเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปวง คิส มี ไฟฟ์ จากค่ายกามิกาเซ่สำหรับโบว์ เมลดา และหลังจากที่ยุบวงดนตรี เธอนั้นก็ได้เข้ามาร่วมการประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลคอนเทสต์ สองพันสิบสาม นอกจากเรื่องหน้าที่การงานที่เข้าทางแล้ว เรื่องของความรักก็ลงตัวแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ หลายคนเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้สาวโบนั้นเธอกำลังคบหาดูใจอยู่กับพระเอกร่วมช่องอย่างอาเล็ก ธีรเดช ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีภาพคู่ลงใน ไอ จี ให้ได้เห็น แต่ความหวานก็ไม่แผ่วเลยล่ะค่ะ และวันนี้ได้รวบรวมภาพเซ็ตเซ็กซี่ของโบว์ เมลดาให้หลายๆคนได้รับชมกันค่ะ เธอได้ปล่อยภาพให้เห็นเต็มที่ เพราะหนุ่มอเล็กนั้นสกรีนแล้วว่าผ่านทุกรูปจ้า เรียกได้ว่าสวยหุ่นดีครบเครื่องจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ